ครับสวัสดีครับวันนี้ผมชายนะผมมาแนะนำรถนะครับตัวนี้ครับ MG5 นะครับ10 ปีโปรโมชั่น1ส่วนลด 100,000 บาทออกรถได้จริงนะครับใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MG5 นะครับดูคลิปนี้ให้จบผมมาแนะนำรถนะครับไม่ได้มาขายรถยังไงใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับดูคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมชายวันนี้ผมมารีวิวรถนะครับนอกสถานที่นะครับวันนี้ผมมารีวิวในวัดสรพงษ์นะครับแถวโคราชนะครับปากช่องนี่เองนะครับคันนี้นะครับเป็นรถ MG5 รุ่น 10 ปีนะครับคันนี้โปรโมชั่นที่ผมแจ้งไปข้างต้นนะวันนี้ไม่ได้มาขายรถนะครับวันนี้มาแนะนำรถที่ผมจะส่งมอบนะคันนี้นะครับเป็นรุ่น 10 ปีโปรโมชั่นนะครับรถพิเศษ 100,000 บาทนะไม่ได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมทีละจุดนะครับคันนี้เป็นรถที่ยอดนิยมมากนะรุ่น 10 ปีนะครับได้ออปชั่นนะครับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องแบบ 360 องศานะครับและตัวแม็กขอบ 17 นิ้วนี่ครับ แม็ก 17 นิ้วรมดำนะครับรวมถึงตัวดิสเบรกมีให้ทั้ง 4 ล้อนะครับของแถมทุกอย่างนะครับคันนี้มีให้หมดนะครับคันนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากรุ่นปกตินะครับที่ขายดีนะรุ่นนี้จะมีเบาะหนังให้แล้วนะครับไฟหน้าเป็น LED พร้อม Daytime นะครับรถค่อนข้างสวยนะครับคันนี้นะครับโปรโมชั่นส่วนลด 100,000 บาทหมดโปรแล้วนะครับวันนี้ผมมาแนะนำให้ รถให้ดูนะครับว่าคันนี้ มีความน่าสนใจยังไงนะครับคันนี้มีชุดแต่งรอบคันนะครับ สวยมาก เป็นชุดสเกิร์ตนะครับรุ่นนี้รุ่น 10 ปีมีสีเดียวเท่านั้นเป็นสีเทานี้นะครับ ฟิล์มผมให้แบบเซรามิกนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับคันนี้ นะครับ ไฟหน้าสว่างมากนะเป็น LED นะครับ ชุดแต่งผมให้ดูครับชุดแต่งดู ตัวนี้สวยมากค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวรถดูกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ กริลค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมพาดูรอบๆรถว่า รุ่นนี้ออกรถได้จริงนะครับ ชุดแต่งทุกอย่างนะครับทำจากโชว์รูมทั้งหมดนะครับตัวท่อนะครับอันนี้เป็น diffuser ด้านหลังนะครับ ตกแต่งมาเข้ากับตัว body ของรถมากนะครับมีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับท่ออันนี้เป็นท่อออกหนึ่งท่อนะครับท่ออันนี้เป็นท่อโชว์เฉยๆนะครับ ดูสปอร์ตมากนะพอแต่งแล้วรถ ดูไม่รกนะครับทำให้รถดูค่อนข้างมีขนาด body ที่ใหญ่นะครับใครอยากได้รถที่เป็นรถ B segment นะครับแต่ตัวถังเท่ารถ C segment ต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นนะครับรุ่น MG5 นะครับทุกรุ่นนะครับน้ำมัน รองรับสูงสุด E85 เลยนะครับนี่ครับเซ็นเซอร์ถอยมีทั้งหมด 3 จุดตัวนี้มีกล้องหลังอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ตัวนี้มีกล้องให้รอบคันนะครับ นี่ครับ ถาดท้ายทุกอย่างผมใส่ให้หมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดซ่อมยางอะไหล่นะครับเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่แบบฉุกเฉินนะครับ ฟิล์มเซรามิกสวยมากนะคันนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับนี่ครับเบาะหนัง แอร์หลังให้ครบแล้วนะครับเบาะพับได้แบบ 100% นะครับคันนี้นี่ครับ พับได้100นะครับ เบาะหนังสีดำเดินตะเข็บสีแดงนะครับสวยมาก หน้าจอมัลติฟังก์ชันครบนะครับ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เกียร์เป็นแบบออโต้แบบ 8 สปีดนะครับ คันนี้นี่ครับ ตัวหน้าจอนะเป็น LCD แบบเต็มระบบนะครับ ฝั่งวัดรอบนะครับ ฝั่งตัวความเร็วอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ มัลติฟังก์ชันครบนะครับบลูทูธนะครับ ระบบควบคุมความเร็วนะครับกระจกออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ เบาะหนัง ครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ อันนี้ 114 แรงม้า 150 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เครื่องยนต์มีอัตราเร่งที่ดีนะครับ ขึ้นเขานะครับคันนี้สบายมากคันนี้ นี่ครับ ผมวิ่งมานะครับ อันนี้จากกรุงเทพมาถึงที่นี่ประมาณ 200 โลนะครับ ขับที่ความเร็ว 80 ถึง 120 กิโลเมตร การประหยัดมันได้อยู่ที่ประมาณ 18.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ พวงมาลัยค่อนข้างนิ่งนะความเร็วสูงอยู่ที่ 120 เนี่ยพวงมาลัยยังนิ่งอยู่นะครับ รถไม่มีอาการสั่นนะครับ เพราะตัวบอดี้รถค่อนข้างใหญ่นะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MG5 นะครับ เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นดีๆ ผมจะมาแนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ผมขออนุญาตไปส่งรถที่โคราชในตัวเมืองก่อนนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ